ทำทานในบ้านอย่างเงี้ยค่ะจ้ะลูกก็บอกว่าแม่อร่อยมากเลยแม่ทำไมไม่ทำขายคะคือมันต้องใช้เกลือแล้วก็ใช้ข่านุ่มเลยค่ะก่อนเป็ดตัวไม่กี่ตังค์ 10 บาท20
เออ เออ ค่ะ
บาทอะไรอย่างเงี้ยนานมาก70 ปีที่แล้วอ่ะ
แล้วเราใช้เป็ดไปทั้งหมดกี่ตัวคะวันแรกเนี่ย
5 ตัว
ปัจจุบันนะเจ๊
เกือบ50 ตัวค่ะ
50ตัววันเดียว สวัสดีค่ะก้อยจากช่อง Foodie Girl นะคะวันนี้เรามาอยู่กันที่ย่านบางลำพูค่ะจุดที่พี่ก้อยยืนอยู่เนี่ยคือคลองบางลำพูนะคะด้านหลังออกไปเนี่ยก็จะเป็นถนนพระสุเมรุค่ะสำหรับร้านที่เราจะมากินกันวันนี้นะคะเขาอยู่ตรงปากซอยเนี้ยค่ะซึ่งข้างๆจะเป็นธนาคารกสิกรไทยนะคะตอนที่พี่ก้อยมาถ่ายคลิปต้มยำกุ้งเห็นคนมากินเขาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะก็เลยลองไปหาดูว่าเขาเป็นร้านอะไรนะคะปรากฏว่าเขาอยู่คู่กับบางลำพูมานานมากแล้วค่ะยิ่งอยากรู้เลยว่าเขามีประวัติความเป็นมายังไงแล้วรสชาติอาหารเขาเป็นยังไงนะคะแต่ก่อนจะไปนะคะอย่าลืมทำ3ขั้นตอนเหมือนเดิมค่ะกดไลค์กดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งไว้นะคะไปพร้อมกันเลยค่ะ เรามายืนอยู่กับเจ้าของร้านแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ก้อยจ้า
ค่ะ บุ๊กค่ะ
น้องบุ๊กนะคะเจ้าของร้านอะไรคะ
ค่ะ Jay Eng - Ped Palo ค่ะ
ขายเป็ดพะโล้อย่างเดียวเลย
ใช่ มีก๋วยเตี๋ยวเป็ด ข้าวหน้าเป็ดก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก็มีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อหมูก็มีแต่โดดเด่นที่สุดคืออะไรคะ
ใช่ค่ะ เป็ดพะโล้เนี่ยค่ะใช่ค่ะใช่
ก็คือเป็ดเลยใช่ไหมคะ และร้านน้องบุ๊กเปิดปิดกี่โมงคะ
เปิด 8:30 ถึง 4 โมงเย็นค่ะ
8:30 ถึง 4 โมงเย็นมีวันหยุดไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ หยุดทุกวันจันทร์นะคะ
อ๋อหยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
สา ขา 1
เมนูของน้องบุ๊กเนี่ยเริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่
ประมาณ 50 บาทขึ้นไปอะค่ะ
50 บาทขึ้นไปมีพิเศษไหมคะ
ใช่ค่ะ มีค่ะพิเศษจะ 55 ค่ะ
ค่ะเท่าไหร่
ใช่ถ้า
55 น้องบุ๊กมีชิ้นส่วนอะไรบ้าง <laughs> ไม่ใช่น้องบุ๊กนะเป็ด
มีโครง <laughs> มีโครง มีคอค่ะ แล้วก็ตูด
ตูดด้วย
ใช่ เลือดก็มีนะคะเลือดไส้ก็มีค่ะ
เลือดก็มี ไส้ก็มีตับกึ๋น
ใช่ มีค่ะ มีทุกอย่างเลยใช่ค่ะ
มีครบหมดเลยทุกอย่างที่อยู่ในเป็ดมีหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ที่แบบโดดเด่นก็คือไส้
อ๋อคนชอบกินใช่ไหมคะ
ใช่ๆ ๆ
พี่เห็นชื่อป้ายเนี่ยว่า Jay Eng อ่ะหนูไม่ได้ชื่อ Jay Eng แล้ว Jay Eng เป็นใครอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นคุณแม่ค่ะ
คุณแม่เหรอคะอ้าวแล้วคุณแม่อยู่ไหนอะคะ
ใช่ค่ะ คุณแม่อยู่อีกสาขา 2 อะค่ะ
อ๋อมี2สาขาอันนี้1
ใช่ค่ะ สาขาแรกค่ะ
ค่ะแล้วอันที่2อยู่ไหน
อยู่อีกประมาณ 200 เมตรขึ้นไปอะค่ะ อยู่ตรงข้ามวัดบวรน่ะค่ะ ประตูที่ 4
ตอนนี้พี่ก้อยมาอยู่กับ Jay Eng แล้วค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะบริเวณเนี้ย
ค่ะซอยตรงนี้เขาเรียกซอยบ้านพันถมนะคะ
ถ้าเข้าจากบ้านพันถมคือเดินมากี่เมตรเนี่ยคะ
ประมาณ15 เมตรค่ะ
อยู่ขวามือก่อนขึ้นสะพานข้ามคลองอะค่ะหาง่ายมากเลยเดินเข้ามามันจะเป็นซอยอะค่ะในชุมชนเลย
ค่ะ
Jay Eng คะร้านของ Jay Eng เนี่ยคือเปิดขายมากี่ปีแล้วคะ
เปิดมาสมัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่แล้วอะค่ะประมาณ70 ปีแล้วอะค่ะ
70 ปี หมายความว่าสูตรเนี่ยก็คือมาจากคุณพ่อคุณแม่
ใช่ค่ะ สูตรมาจากเมืองจีนเลยค่ะ
ก็คือมีสูตรติดตัวมาจากจีน แล้วก็มาเปิดร้านขาย
ใช่ค่ะ ค่ะ
สมัยก่อนที่คุณพ่อกับคุณแม่ขายเนี่ยขายชามละกี่บาทคะ
อ๋อ คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ขายเป็ด เอ๊ย ไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ ขายเป็ดเป็นตัว
อ๋อซื้อไปกินคือก็สับ
ค่ะ ๆ แบ
อ๋อ่
งขายอะค่ะ
สมัยก่อนตัวเท่าไหร่เจ๊
20 กว่าบาทเอง
จริงเปล่า20กว่าบาท
จริง จริงค่ะ
<laughs> แล้วปัจจุบันเจ๊ขายตัวเท่าไหร่
440 แล้วค่ะ
440แพงไหมไม่รู้นะ <laughs> แต่ดูตัวมันเขื่องมากเลยนะตัวใหญ่เลยนะคะ
<laughs> ค่ะค่ะตัวใหญ่ของที่ร้าน
ตัวหนึ่งนี่กี่โล
ใช้ไซซ์ XL นะคะ
XL นี่กี่โลคะ
เกือบ 3 โลค่ะ
เกือบ 3โล เจ๊รู้ไหมที่ก้อยมาร้านเจ๊เพราะอะไร <laughs> ชอบทำเลร้านเจ๊มากเลยอ่ะ
อ๋อค่ะ
คือมันคลาสสิกมากเลยนะคะร้านเจ๊เนี่ยเป็นร้านเหมือนแบบอยู่ในชุมชนเก่าอย่างเงี้ยกี่ปีแล้วคะ
ค่ะ อันเนี้ย
ชุมชนเนี้ย
ชุมชนนี้ประมาณ 100 กว่าปีแล้วค่ะ
เจ๊ก็อยู่มา
หนูเกิดที่นี่ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้อายุ 59 แล้ว
ก็แสดงว่าอยู่ที่นี่มา50กว่าปีแล้วจะ60แล้วแต่ชุมชนมีมาก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
คือมันยังคงความแบบคลาสสิกอยู่เลยนะคะทั้งกำแพงประตูหรืออะไรอย่างเงี้ยแถมติดริมน้ำด้วยอ่ะ
ค่ะ
ค่ะเกิดมาเนี่ยเล่นน้ำบ้างไหมคะสะอาดสะอาดไหมคะ
<chuckles> น้ำเมื่อก่อนใสสะอาดค่ะ
กว่านี้ใช่ไหมอ๋อแล้วทำไมเขาถึงเรียกกันว่าบางลำพูอ่ะเจ
ใช่ค่ะ เพราะว่าแถวบาง ตรงนี้มันมีต้นลำพูเยอะอะค่ะ
แต่ไม่เห็นมีเลยนะคะปัจจุบันนี้ยังมีให้เห็นอยู่บ้างไหมคะ
อ๋อปัจจุบันเหลือ 2 ต้นแถวป้อมพระสุเมรุน่ะค่ะ
2ต้น
ค่ะ
เดี๋ยวนะจริงปะคะเหลือแค่ 2 ต้นเลยเหรอคะอ๋อ
จริงค่ะ จ้ะ
มาแล้วค่ะโห อยากกินอะไรต้องได้กินค่ะเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูที่จานหลักของเราเลยดีกว่านะคะนี่เลยพี่ก้อย <laughs> ตามระเบียบพักคือต้องจัดเยอะอย่างเงี้ยค่ะจัดหนักอย่างเงี้ยจานนี้นะคะน่าจะเป็นพิเศษจะมีเป็ดมีตับมีไส้แล้วก็มีเลือดนะคะราดข้าวมาเลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะน้องบุ๊กอ่ะเขาบอกว่าลูกค้าสั่งกันเยอะมากก็คือจานรวมเนี่ยค่ะจานรวมเขาจะประกอบไปด้วยเลือดไส้ตับกึ๋นเนื้อแล้วก็มีอันนี้ค่ะบะหมี่แห้งเนื้อเป็ดกับน่องเป็ดนะคะทำไมเขาต้องบังๆอย่างนี้ก็ไม่รู้อ่ะน่ากินมากเลยดูดิ แล้วก็อีกจานหนึ่งของตากล้องค่ะคือเกาเหลารวมทุกอย่างเลยจริงๆเขามีพวกปีกพวก ขาคออะไรด้วยนะคะแต่ไม่ได้สั่งมานะเอาเท่านี้ก็พอเดี๋ยวกินไม่หมดเสียดายเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะก่อนกินนะเขาบอกว่าอันนี้คือสูตรพิเศษเขาเลยนะรับรองเลยอร่อยเขาทำเองนี่ดูพริกเผาซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ มันพิเศษยังไงตากล้องรู้ปะ
เขาใช้น้ำมันเป็ดไง แต่อย่าถามนะเขาใช้ทำไมไม่รู้
ไม่รู้แต่หอมเนอะหอมพริกเผาอะแล้วมันฉ่ำมากเลยมันไม่แห้งกรังนะคะดูดิเดี๋ยวต้องจัดหนักๆเลยอันนี้
เขาบอกมันจะได้กลิ่นถามมาเขาบอกว่ามันจะได้กลิ่นไม่เหมือนที่อื่น
ค่ะ อ๋อเหรอเดี๋ยวก่อนจะเริ่มจานแรกเนี่ย ให้ทุกคนเห็นก่อนบรรยากาศริมคลอง อันนี้ของอะไรนะของบางลำพูใช่ไหมคลองบางลำพูเราเคยไปนั่งกินข้าวแบบกินราดหน้าตรงคลองหลอดน่ะนั่นก็ feel ดีเลยนะแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีร้านอย่างนี้อีกอะติดคลองอีกอะค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นร้านแบบลับของเราเลยก็ได้ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นลับของคนอื่นหรือเปล่านะแต่สำหรับพี่ก้อยเนี่ยโอ้โหเซอร์ไพรส์มากเลยทั้งวิธีการทำทั้งร้านทำเลเขานะคะ มาลองเลยดีกว่าบรรยากาศดีอาหารน่ากินน่าจะไปด้วยกันได้เลยนะคะ สำหรับแรกเป็ดนั่นแหละ กินแบบยังไม่ต้องราดน้ำจิ้มใดๆ ขอเนื้อเป็ด คำนี้ใหญ่ๆเลยค่ะจัดเลย โอ้ สัมผัสแรกคือนุ่มเลยค่ะ เนื้อเป็ดอ่ะเขาจะมีความหอมน้ำพะโล้รสชาติเค็มนิดๆนะคะ ไม่เค็มมากนะอร่อยค่ะ ชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดมาก อร่อยอะ เป็นเนื้อเป็ดที่นุ่มมากเลยเอาจริงๆนะแล้วแบบพอไปชนกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะอุ้ยตายอร่อยจังเลยอ่ะ จัดไปพริกเผา
ไม่เผ็ดเลยก้อย
ก็นั่นน่ะสิเขี่ยออกนิดนึงนะ คำนี้น่าจะแซ่บมากอ่ะ นึกว่าอยู่สนามโมโตครอส อุ้ยเผ็ดอ่ะ กินกับขิงกับผักดีกว่ามาเผ็ดอ่ะ พริกเผาเผ็ดมาก กินกับขิงกับผักค่อยยังชั่ว นี่เลยดู อร่อยอร่อย เสียงจะดังไปไหน <laughs> นี่มันนักบิดหรือคนส่งแก๊สเนี่ย เอามา ลองไส้กันดีกว่าค่ะน้ำจิ้มมัน อากาศดีมากเลยอ่ะชอบ โอ้ย เขาบอกว่าไส้เขาขายดีมากนะคะเนี่ยดูดิ กรุบๆอะกำลังดีขอชิมน้ำซุปเกาเหลาของตากล้องหน่อยเนอะอยากกินไม่รู้เป็นยังไงมาลองกัน อันนี้ปรุงยังใช่ป่ะ
ยัง
ขอชิมหน่อยนะ น้ำซุปหวานหอมหอม หอมกระเทียม ได้เลยนะ อร่อยอร่อย จานไฮไลท์จานโปรดดูดิน่ากินมากเลยดูดิ ไอตอนที่มาร้านนี้ตั้งใจว่ามากินชิ้นนี้เลยอ่ะเพราะว่าเห็นในภาพรีวิวอ่ะเขาถ่ายออกมาสวยมากเลยนะแล้วก็ทำไมต้องบั้งอย่างนี้ก็ไม่รู้อ่ะบั้งทำไมอ่ะรู้ไหมเพื่อให้กินง่ายใช่ไหม
น่าจะนะฉีกออกได้
ดูดิดูดิ <laughs> นี่เหมือนอยู่ในภัตตาคารจีนดีๆในฮ่องกงเลยนะตากล้องนะ ชอบมากนี่ หอมกลิ่นบะหมี่ ชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดมากๆมากๆขอบอกเลยดูดิ จัดไปบะหมี่นุ่มเป็ดนุ่มเจอกัน นี่ดูชิ้นนี้ใหญ่มากเลยดูดิ เดี๋ยวพักไว้ก่อนไปกินน่องดีกว่า จัดเลยนะ ปกติอะ ไม่ได้กินอย่างนี้นะคะใช้ตะเกียบ
ไม่แต่อันเนี้ยเขาให้กินอย่างนี้แหละเออเนี่ยเขาถึงแบบทำก้านให้จับกินไง
ต้องกินอย่างนี้เหรอ เออใช่ใช่เขาทำแบบ อย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนให้เราแบบจับกินนะเนอะชีวิตขาดซีฟู้ดไม่ได้
เออทำก้านให้จับอ่ะ
ฉ่ำๆไปเลย จัดไป ต้องใช้ ราดกันอย่างนี้เลยอะฉ่ำว้าวกินสตรีทฟู้ดมันต้องอย่างนี้นะ นี่จะดังเพราะช็อตนี้ป่ะเนี่ย อร่อยมาก เพื่อไม่ให้เป็นการสับสนกันนะคะ ร้าน Jay Eng เนี่ยค่ะเขาจะมีอยู่2สาขานะคะสาขาที่1อ่ะเขาจะอยู่ตรงสามแยกบางลำพูข้างๆธนาคารกสิกรไทยสาขานั้นนะดูเหมือนว่าจะมีอยู่2โต๊ะนะคะค่อนข้างน้อยอะเนอะแต่สาขาที่2เนี่ยเขาจะอยู่ริมคลองบางลำพูเลยเดินเข้ามาในซอยนิดเดียวนะคะค่อนข้างแบบว่าลึกลับอยู่เหมือนกันนะนิดๆนะแต่สาขาเนี้ยนะคะโดยปกติอ่ะเขาก็จะขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดธรรมดาเนี่ยแหละค่ะเหมือนกับสาขาที่1แต่เผอิญช่วงนี้มันเป็นช่วงกินเจเขาก็เลยขายเป็ดก๋วยเตี๋ยวเจอะค่ะแล้วพี่ก้อยมานั่งกินตรงเนี้ยริมคลองอะคือเพราะว่าเกรงใจในร้านเผื่อมีคนมากินเจแล้วเราไปนั่งจ้วงเป็ดมันก็จะดูน่าเกลียดนะคะไม่น่ารักเลยเนาะก็เลยขอเขามานั่งริมคลองตรงนี้นะคะซึ่งถ้านั่งกินจริงๆอ่ะก็คือนั่งกินในร้านเขาได้แต่ด้านนอกก็เห็นมีเหมือนกันนะคะโต๊ะ2โต๊ะอะไรประมาณนี้นะคะเป็นอันเข้าใจตรงกันนะคะไม่สับสนนะคะถ้าสำหรับเมนูของ Jay Eng นะคะเขาเป็นเมนูเป็ดพะโล้ที่หอมกลิ่นพะโล้มากกว่ากลิ่นเครื่องยาจีนสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบกลิ่นเครื่องยาจีนแรงๆอ่ะตรงนี้ตอบโจทย์เลยนะคะโดยเฉพาะน้ำซุปของเขาอ่ะพี่ก้อยว่ามันมีความกลมกล่อมอ่ะเค็มหวานกำลังดีไม่ได้เค็มโดดหรือไม่ได้หวานปี๊ดอะไรอย่างนั้นนะคะคือพี่ก้อยกินโดยที่ไม่ได้ปรุงเลยเพราะว่าเขาจะมีพริกผัดกับตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดที่รสชาติดีแล้วก็เด็ดอยู่แล้วอ่ะในส่วนของเนื้อเป็ดอ่ะบอกตรงๆเลยชิ้นใหญ่มากแล้วก็แบบว่าเนื้อหนังนุ่มมากเลยเอาจริงๆเลยนะคะพอมันไปชุบในน้ำจิ้มซีฟู้ดนะโอ้โหมันฉ่ำโป๊ะอยู่ในปากเลยค่ะอร่อยมากๆเลยนะคะเลือกกินได้เลยมีทั้งข้าวทั้งก๋วยเตี๋ยวนะคะพี่ก้อยว่านะถ้าใครอยากสัมผัสบรรยากาศเมืองเก่านะอาหารอร่อยนะคะเก็บไปเลยนะคะเก็บไปเลยร้านนี้ต้องมาจริงๆค่ะสุดยอดมากๆชอบจริงๆ love มาก <laughs> เดี๋ยวไปกับเรือหางยาวก่อนแป๊บนึงเสียงดังมากตอนนี้สวมวิญญาณอังสุมาลินยืนอยู่กับต้นลำพูแล้วค่ะข้างหลังพี่ก้อยเนี่ยเป็นต้นลำพูอยู่ประมาณ 2-3 ต้นนะคะตามคำบอกเล่าของเจ๊เองเลยว่าตอนนี้บางลำพูเหลือต้นลำพูอยู่ประมาณแค่นี้แหละค่ะตรงนี้เขาเรียกว่าสวนสันติชัยปราการนะคะพี่ก้อยเดินจากร้านมาถึงตรงนี้ก็ได้เหงื่ออยู่ระดับหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอแก้ข่าวอีกนิดนึงนะคะสำหรับร้านเจ๊เองอะค่ะตอนก่อนจะออกมาเนี่ยเจ๊เองแกบอกว่าพอพี่ก้อยกลับมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวแกจะปรับปรุงร้านโดยการที่จะจัดโต๊ะเก้าอี้นะคะให้นั่งริมคลองได้เลยคลิปนี้ออกไปอ่ะคิดว่ามากินได้นั่งริมคลองแน่นอนเลยค่ะแต่จะเป็นรูปลักษณ์แบบไหนไม่แน่ใจเหมือนกันได้ยินว่าห้อยขาห้อยขาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่ตรงสาขาหนึ่งอ่ะนั่งได้ถึง5โต๊ะเลยนะคะใครมานะคะจอดรถไว้ที่อาคารจอดรถกทมแล้วเดินออกมาก็ถึงเลยค่ะง่ายมากๆเลยได้ชมบรรยากาศเมืองเก่าโบราณโบราณนะคะกับอาหารอร่อยๆโอ้โหบรรยากาศดีสุดๆไปก่อนนะคะเอ้ยลืมค่ะ <laughs> ใครที่อยู่มาถึงตรงนี้นะคะฝากคำ3ขั้นตอนเหมือนเดิมกดไลค์กดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้นะคะไปก่อนค่ะไปถ่ายรูปเล่นก่อนนะ